สวัสดีครับ มาดูการติดตั้งไฟนะครับเขาติดตั้งกันอย่างไร มาดูนะครับว่าตอนนี้ ติดตั้งไฟ เรียงเรียบร้อยแล้วครับ ลุงอ้วนจะเสียบหรือยังครับ นี่คนเสียบอยู่นี่นะครับ
จะเสียบแล้วจะเสียบแล้ว
เอาลุงอ้วนจะเสียบแล้วครับไฟหน้านะไฟส่องสว่างหน้า เอาลองเสียบไปดูลุงอ้วน
จะเสียบแล้วไม่อยู่แล้วเสียบอย่างเดียว
ตั้ง
ร้อนร้อน
ร้อนหรือ
เขาหนาร้อนอีหลีดีทำไงนี่
เอานี่มันก็จะเริ่มร้อนแล้ว
ก็นั่นเลย
หมวกเวียดนามก็มาอยู่หรือ เนี่ยครับเสียบอย่างนี้นะฮะ
นี่
ลุงอ้วนเสียบลูกเดียวเสียบแช่ไว้เลยใช่ไหมลุงอ้วน
เสียบแล้วก็ไม่ สนใจแล้วเสียบแล้วก็ไปเลย
ทีนี้มาดูที่เสียบตลอดแนวนี้เลยนะครับ เสียบตลอดแนวนี้เลย เสียบตลอดแนวไปนี่เลยนะฮะ เนี่ยยาวไปนี่เลยนะครับไปแล้วก็ไปข้างนี้ แล้วก็ไปนี่นะฮะ ตลอดแนวเลยนะครับ เสียบเสียบนะฮะ เนี่ยนะไฟหน้า เยอะแยะไปหมดแล้วครับ นี่นะครับเสียบตลอดแนวนะเชื่อมติดกันไปเป็นแบบอนุกรม ไปนี่เลยครับ ไปตลอดสุดนู่นเลยนะฮะ สุดนู่นเลยครับ ทีนี้มาดูส่วนตรงนี้ฮะส่วนในมดแดงครับ มดแดงนี่กำลังติดตั้งไฟครับ ติดตั้งไฟครับ ฝั่งนี้มี1คนนะครับ ข้างนี้มี4คนครับ นี่ข้างนี้มี4คนครับ คนกลางนะฮะ ฝั่งนู้นก็4คนครับ บนนี้มี3คนครับ แบ่งหน้าที่กันนะฮะ แบ่งหน้าที่กันทำครับ หน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำกันแบบนี้นะฮะ การติดตั้งระบบไฟทั้งหมดนะครับแบ่งหน้าที่กัน หน้าที่ใครหน้าที่มันครับ
ยังไงก็ได้แบกคือเก่าล่ะแต่แบกได้ เดี๋ยวเมื่อหน้าให้ไปแบกไกลหรอก
แต่ละคนก็มีหน้าที่ของใครของมันนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ ทีมบอลหลับบอลนอนนะครับหน้าที่ติดไฟ ลงรถแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะติดไฟเร็วขนาดนี้นะครับ ด้านนี้เสร็จแล้วครับนี่นะด้านนี้เสร็จแล้วไปช่วยกันด้านนี้ครับ ช่วยกันด้านนี้นะฮะ คนหนึ่งส่งคนหนึ่งติดครับ ด้านนี้นะติดแล้วแต่รอยเสียบอะวันนี้เสียบแล้วนะครับนี่ อันนี้เสียบเชื่อมนะ เชื่อมระบบไฟ ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่กันทำนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบของใครของมัน ตอนนี้ลุงก็มีหน้าที่เสียบ แบบ เชื่อมกันนะครับ ประดับเสร็จมาแล้วนะฮะ นี่ลุงมีหน้าที่ตั้งแล้วก็เสียบครับ เสียบเสร็จก็คือเสร็จนะ หน้าที่ใครหน้าที่มันใช่ไหม
เสียบเสร็จก็ไปแหละ
เสียบเสร็จก็ไปพักผ่อน
หน้าที่มันหน้าที่ใคร
คนรองก็มาต่างหากใช่ไหม
จัดทรงมาอีก นี่คนจัดทรงมาเลย
อ๋อคนจัดทรงมาต่างหาก จัดทรงรองไฟ
ใช่
เรามีหน้าที่เสียบ
เสียบอย่างเดียว
ที่เหลือมาจัดทรง ลองไฟว่าโอเคไหมทรงสวยไหม
ใช่
เชื่อมฝั่งนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปเชื่อมฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะไม่น่าเชื่อเลยว่า ไม่ถึง30 นาที ระบบไฟจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะ ฝั่งโน้นจะเสร็จแล้วครับฝั่งนี้เสร็จแล้วใช้เวลา30 นาทีนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆคนลงแล้วติดไม่ถึง30 นาทีนะครับ ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอระบบไฟติดตั้งเสร็จคานหน้ามา ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ สุดยอดเลยครับทีมเพชรมีความชำนาญมากนะครับ ทีมบลาบนอนทีมเพชร ติดได้อย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วปันกำมนิดหนุ่ม รวดเร็วจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ